มาอร่อยเคี้ยวเพลินเหนียวนุ่มกรุบกรุบกับเมนูกิมจิเห็ดเข็มทองกันค่ะ สูตรนี้ทั้งประหยัดเวลาทำง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้ ว่าแล้วก็ไปเตรียมทำเมนูกิมจิเห็ดเข็มทองกันเลยค่ะนำเห็ดเข็มทองที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ มาต้มในน้ำเดือด ให้เพื่อนๆต้มเห็ดให้สุกดีเลยนะคะ กิมจิของเราจะได้เก็บไว้ได้นาน ก็ตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ วิธีการนี้จะทำให้เห็ดเข็มทองของเรายังเหนียวนุ่มกรุบกรอบอร่อยฟินค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักก่อนนะคะ รอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะบีบน้ำออกจากเห็ดค่ะ ช่วงระหว่างรอเห็ดให้เย็นก็มาหั่นต้นหอมกัน แอนก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อนแล้วก็แครอทขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูเห็ดกันค่ะ เห็ดเย็นแล้วนะคะ แอนก็จะบีบน้ำออกจากตัวเห็ดแบบนี้ค่ะ บีบน้ำออกจากเห็ดให้เยอะที่สุดเลยนะคะ เวลาเอาไปหมักกิมจิน้ำจะได้ไม่เยอะค่ะ จากนั้นก็นำผักที่เราเตรียมไว้ใส่กะละมังเพื่อเตรียมหมักค่ะ แล้วก็เทซอสทำกิมจิลงบนผักของเราได้เลย เทซอสหมักแบบสำเร็จรูปลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วตัวผักเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองกินกิมจิเห็ดเข็มทองนี่แอนแนะนำเลยค่ะ บอกเลยว่าเขาจะมีความเหนียวนุ่มเวลาเคี้ยวก็กรุบกรุบอร่อยฟินกินเพลินสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูความเข้มข้นเข้าเนื้อสิคะน่าอร่อยมากๆ เห็นแบบนี้ก็ต้องขอชิมหน่อยค่ะ อร่อยแซ่บเคี้ยวกรุบกรุบฟินฟินเลยค่ะ แอนก็จะโรยงาขาวปิดท้ายแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นก็เอาไปใส่กล่องหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ กิมจิชนิดนี้สามารถทำแล้วกินเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะให้เปรี้ยวนะคะ ก็หมักเก็บไว้ในตู้เย็น 3-4 วันก็จะเปรี้ยวอร่อยแซ่บเลยค่ะ ใครที่อยากจะอร่อยแซ่บกับกิมจิเห็ดเข็มทองก็อย่าลืมลองนำไปทำทานกันดูนะคะ